อ่าสวัสดีครับเพื่อนๆ BigBikeOnTheTown วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่ของตัว Sena สิบ ซี นี่นะครับ ตัวนี้ เพราะว่าคนที่ใช้ Sena ไม่ว่าจะรุ่นอะไรก็แล้วแต่ครับ ใช้ไปประมาณปีหนึ่งถึงสองปีแบตมันจะเริ่มเสื่อมแล้ว พอแบตมันเสื่อมปุ๊บก็คือทางบริษัท เขาก็ไม่ทำแบตเตอรี่มาขาย ไปถามเขาบอกให้เราซื้อใหม่ มันใช่ปะวะ ราคาแม่งก็เป็นหมื่น เราก็เลยต้องหาวิธีเปลี่ยนแบตเตอรี่เองครับ เวลามันเสื่อม ซึ่งผมก็ลองไปหาข้อมูลดูนะ ว่ามันเปลี่ยนยังไงอะไรแบบเนี้ย โดยตัว Sena สิบ ซี เนี่ยยังไม่มีใครเลย หรือว่ายังไม่มีคลิปไหนเลยที่ออกมาโชว์ว่าเปลี่ยนแบตเตอรี่ยังไง ข้างในมันแกะออกมาเป็นยังไงบ้างยังไม่มีนะครับ โอเค งั้นช่องเราก็จะเป็นช่องแรกที่จะแกะโชว์แล้วก็สอนเปลี่ยนแบตเตอรี่เลย ว่าแบตเตอรี่มันเป็นยังไง แกะอย่างไร โอเค มา มาดูกันเลย คือตอนนี้ผมทำไปได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ อ่า นี่ตอนนี้อันนี้คือสภาพปัจจุบันที่มันเป็นอยู่ อุปกรณ์ที่จะต้องใช้ก็คือนี่เลยครับ ไขควง จะเป็นไขควงที่ใช้สำหรับไขอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ จะเป็นหัว ไขควงหัวเล็กๆ ตัวน็อตด้านหลังของตัว Sena สิบ ซี เนี่ย จะใช้เป็นหัวแบบ T นะครับ รู้สึกว่าน่าจะเป็น ที สี่ ครับผม นี่ครับ จะเป็น ที สี่ นี่ครับ ซึ่งเล็กมากๆ จะเป็นชุดไขควงที่ไขเอาไว้สำหรับไขพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ โอเค ที สี่ นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ใช้ก็จะเป็นเบอร์ สองจุดศูนย์ ครับ ไขควงเล็ก อันนี้มันน่าจะหาได้ง่ายๆ ไม่ยาก โอเค อันนี้ผมทำไปได้สักพักหนึ่งแล้ว ก่อนอื่นก็คือ ก็ต้องแกะ เอาไขควงเบอร์ ที สี่ เนี่ย ไขน็อตด้านหลังออกมา แล้วเมื่อเราไขน็อตด้านหลังออกมาแล้วอ่ะ เราก็จะเจอกับ นี่เดี๋ยวผมเอา เอา เอามันกลับไปเป็นเหมือนเดิมก่อน อ่ะ อันดับแรกก็คือเดี๋ยวเราก็เปิดฝานี่ก่อนนะครับ แล้วก็กดเอา Memory Card ออกมาก่อนนะครับ ทุลักทุเลหน่อยนะครับ ทำคนเดียว เนี่ย กดเอา Memory ออกมา ดึง Memory ออกมา อ่า ได้ Memory ออกมาแล้ว แล้วก็เปิดฝาทั้งสองข้างออก เปิดจุกกันน้ำเนี่ยออกให้หมดเลยครับ <coughs> แล้วก็ไขควง ไขน็อตข้างหลังเนี่ยนะครับ นี่ไขควงของเรา จะมีน็อตห้าจุดนะครับ <coughs> นี่ครับพอเราไขน็อตห้าตัวนี้ออกใช่ไหมฮะ เราก็ค่อยๆสะกิดตามขอบเนี่ยครับค่อยๆสะกิดออกมา สะกิดตามขอบของ ของตัว Sena ค่อยๆสะกิดออก ก็ต้อง ถอดเปิดไอ้นี่ออกก่อนนะครับเปิดแล้วก็ค่อยๆสะกิดออกเปิดตัวตัวยาง กันน้ำครับแล้วค่อยๆสะกิดออก ย้ำนะครับว่าต้องทำแบบเบามือมากๆนะครับ ค่อยๆค่อยๆสะกิดออกนะครับ เพราะว่าด้านในเวลาเราเปิดออกมาแล้วเนี่ยอ่ะพอสมมุติเราสะกิดออกมาได้ปุ๊บฝาตัวนี้จะหลุดออกมา ก็จะเจอแบบนี้ มันจะเป็นแผ่นวงจรหรือแผ่นปริ้นจะมันจะมีสองชั้นด้วยกันนะครับจะมีชั้นบนกับชั้นล่างนะครับ แล้วก็ตัว battery อ่ะจะอยู่ภายจะอยู่ใต้ใต้ตัวแผ่นปริ้นชั้นล่างอีกทีหนึ่งนะครับตัวชั้นที่สองเนี่ยจะอยู่ใต้ใต้แผ่นชั้นที่สองเนี่ย โดยชั้นบน มันจะมีสายแพรตัวนี้คือสายแพรนะครับ จะมีสายแพร ที่เชื่อมต่อกับกล้องอยู่นะครับ การการที่เราจะ เอาแผงวงจรด้านตัวที่สองเนี่ยออกมาครับ ต้อง ค่อยๆทำนะครับค่อยๆสไลด์ตัว ตัวตัวพลาสติกเนี้ยขึ้นมา แล้วก็ ค่อยๆง้างตัวสายแพรตัวเนี้ย เบาๆนะครับอย่างง้างแรงนะเดี๋ยวสายแพรขาดในชิบหายนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขอ จะผมจะทำไงดีวะแป๊บนึงนะ ไม่มีคนช่วยถือด้วยปะโถเอ้ย ก็ทำคนเดียว นี่ครับ ค่อยๆง้างครับง้าง ง้างตัว นี่ครับง้างตัวบนออกให้มันแผ่ออกออกก่อนแบบนี้นะครับ แล้วก็ดึงตัวล่างขึ้นครับ เฮ้ย กูจะถ่ายยังไงดี ถ่ายไปด้วยทำไปด้วยมันทำไม่ได้อะ ไงดีวะ เอาเป็นว่าเรา ต้อง ง้างตรงนี้ขึ้นมาก่อนครับ ง้างตรงนี้ขึ้นมา เนี่ย เพราะว่าด้านหลังตัวเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยมันจะติดปุ่มอยู่ มันจะเอาออกเลยไม่ได้มันจะติดปุ่มอยู่เราต้องง้างตัวข้างบนตัวเนี้ยออกมาก่อน ง้างแล้วก็เหมือนดึงดึงตัวเนี้ยขึ้นดึงฝั่งเนี้ยขึ้นดึงปุ๊บแล้วก็ดึงขึ้นมาแล้วก็สไลด์ไปด้าน ดึงขึ้นมาแล้วก็สไลด์ไปด้านหน้าเพื่อที่จะให้ปุ่มตัวเนี้ยมัน มันหลุดออกมานะครับ อ่านี่นะครับ เอาเอาแผ่นวงจรตัวด้านบนเนี่ยครับหลบหลบนิดนึงนะครับ แล้วก็เราก็ดึงอันนี้ขึ้นมาได้ตรงๆ เห็นปะเนี่ยผมดึงนี่ขึ้นมาละแผ่นวงจรที่สองเห็นปะผมดึงขึ้นมาได้ละ แล้วก็สไลด์ไปด้านหน้านิดนึงตรงนี้มันจะมีเขี้ยวปุ่มเห็นปะจะมีปุ่มเห็นเห็นเห็นปุ่มยัง เห็นปุ่มขาวๆไหมอ่าพอปุ่มปุ่มมันหลุดปุ๊บเราก็ดึงกลับมาได้ละปุ๊บ อ่าทีนี้แผ่นวงจรที่สองก็จะหลุดออกมาละเราก็จะเห็นแบต โดยตัวแผ่นวงจรที่สองเนี่ยก็อย่าไปดึงแรงเพราะว่ามันจะมีสายไฟ ที่เชื่อมระหว่างแบตเตอรี่อ่ะ กับแผงวงจรที่สองอยู่ ก็แค่เอาดึงออกแค่นี้เฉยๆอ่ะโอเค นี่ เราก็จะเอาแผ่นวงจรออกมาได้แล้วนี่ตัวที่สองนี่เห็นป่ะมันจะมีสายไฟอยู่อย่าไปดึงแรงนะ แล้วตัวบนนี่ก็จะติด จะติดตัวสายแพรก็ปล่อยมันไว้อย่างนั้นจริงๆมันถอดสายแพรได้แต่ว่าผมขี้เกียจถอดเพราะว่ามันค่อนข้างแคบและน่าจะใส่ยากอยู่อย่าไปถอดมันนะ อ่ะโอเค นี่ตัวแบตเตอรี่ชัดเจน เป็น หนึ่งพัน มิลลิแอมป์ สามจุดเจ็ด โวลต์นะครับ ก็เปลี่ยนง่ายๆคือ เราก็ แงะตัวปลั๊กตรงนี้ออกนี่ เห็นไหมปลั๊กตรงนี้ที่มันเชื่อมกับแบตเตอรี่นี้อยู่อะตัวแผงวงจรเนี่ยแงะปลั๊กนี้ออก แล้วก็ดึงออกมาได้เลยดึงตัวแบตนี้ออกมาได้เลยแล้วก็โดยตัวแบตเตอรี่นะครับถ้าใครหาซื้อไม่ได้ก็ มาซื้อที่ผมก็ได้นะครับผมสั่งมาขายอยู่นะครับเพราะว่า ในประเทศไทยนี่ค่อนข้างหายากเหลือเกินก็เลยโอเคสั่งมาเผื่อเพื่อนๆนะครับแบ่งๆกันใช้นะครับแล้วถ้าใครเปลี่ยนไม่เป็นอาจจะลอง inbox มาคุยกับผมดูว่าจะส่งมาให้ผมเปลี่ยนให้ได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับลองดูครับ ผมอาจจะมีเวลาลองเปลี่ยนให้ถ้าใครสนใจก็สอบถามมาทาง ไลน์ ของร้าน Sector เซเว่น ได้นะครับเดี๋ยวจะแปะตัว Line ID ของร้านไว้ให้นะครับ ก็ลองพิมพ์มาสอบถามได้ครับ พอเราดึงแบตเตอรี่ตัวนี้ออกมาได้แล้วปุ๊บเราก็กรรไกรตัดสายเพื่อที่เราจะเอาตัว ตัวสล็อตตัวเนี้ยสล็อตตัวเนี้ย เอามา ใช้กับตัวแบตเตอรี่ตัวใหม่เพราะว่าแบตเตอรี่ตัวใหม่อ่ะมันจะไม่มีตัว ตัวเนี้ยสล็อตตัวเนี้ยแถมมา เราก็เอามาบัดกรีใส่ตัวแบตเตอรี่ตัวใหม่ พอเราบัดกรีตัว สล็อตตัวเนี้ย กับแบตเตอรี่ตัวใหม่แล้วแล้วเราก็ประกอบกลับเหมือนเดิมคือยัดแบตเข้าไปเหมือนเดิมแล้วก็ ใส่แบตเข้าไปก่อนเสียบสล็อตตัวนี้ แล้วก็เอาแผงวงจรที่สอง ใส่เข้าไปก่อนแล้วก็ตามด้วยแผงวงจรแรกปิดเข้าไป แล้วก็ไขควงไขไขเก็บให้เหมือนเดิม อ่าโดยการที่เราจะประกอบกลับไปเหมือนเดิมนะครับสมมุติเราใส่แบตเข้าไปแล้วแล้วก็เอาแผงวงจรตัวเนี้ยตัวที่สองเนี่ย ยัดเข้าไปเหมือนเดิม พอเราเอาแผงวงจรที่สองเนี่ยเสียบเข้าไปเหมือนเดิมปุ๊บ มันจะมีตัวนี้มันจะมีตัวยางตัวนี้นี่ ยางตัวนี้อีกฝั่งนึงจะเป็นแบบปุ่มๆนี่ เนี่ยครับ เห็นไหม มันจะมีเป็นแง่งออกมาอยู่ ให้เอายางตัวนี้ใส่กลับเข้าไปตรงนี้ จะมีรูสีเหลืองอยู่เห็นไหม ใส่ใส่กลับเข้าไป เอาไอ้รูรูรูตรงเนี้ย รูของตัวตัวยางเนี่ย เห็นปะ ใส่กลับเข้าไป นี่มันก็จะอยู่แบบนี้ โดยไอ้แผ่นแผ่นวงจรข้างบนเนี่ย กับแผ่นวงจรด้านล่างตัวนี้ที่สองเนี่ย มันจะเชื่อมกันโดยซ็อกเก็ตตัวนี้ นี่ซ็อกเก็ตตัวนี้ เวลาเราประกอบแผ่นปริ้นที่หนึ่งใส่ไปที่แผ่นปริ้นที่สองเนี่ย เราก็ต้องให้เขี้ยวตัวนี้ที่หนึ่งกับที่สองเนี่ย กดให้เขี้ยวที่หนึ่งที่สองอ่ะลงไปในซ็อกเก็ตของมันด้วย มีเขี้ยวสองจุด โดยตัวยางที่ผมใส่ไปเมื่อกี้มันจะเป็นตัวแบบ คอยกันกระแทก เออ โอเค เนี่ยเราก็พับเข้าไป พับเข้าไปแค่นี้ มันมันไม่ได้อะไรเลย มันก็แค่พับเข้าไปแค่เนี้ย พับแล้วก็กดให้มันตรง ให้เนี่ยพอพับแล้วกดลงไปปุ๊บเห็นป่ะ สังเกตดูตัวซ็อกเก็ต เห็นไหมฮะ เนี่ยดำๆเนี่ย กดลงไป ให้ซ็อกเก็ตมันติดกัน เนี่ยเห็นไหมกดมันจะดังแป๊ก อันนี้ตัวที่หนึ่ง แล้วก็ตัวที่สองอยู่ตรงนี้ เห็นไหม ก็กดลงไป อ่า โอเค อันเนี้ยแปลว่าแผ่นปริ้นสองตัวเนี้ยเชื่อมต่อกันเรียบร้อยแล้ว ทำดีๆนะ ระวังสายแพรขาดนะ แล้วก็เราก็จะเอาฝาตัวเนี้ยปิดเข้าไป ถอดไอ้ตัว หมุนๆนี่ออกมาก่อน ก็ประมาณนี้ครับ ผมว่าทุกคนน่าจะพอเปลี่ยนเองได้แล้วแหละ เพราะว่ารู้แล้วข้างในมีอะไรบ้าง หวังว่า จะเป็นประโยชน์กันนะครับ เพราะว่า ผมลองไปหาข้อมูลดูอ่ะ มันก็ไม่มีข้อมูลเลย ใน YouTube ก็ไม่มีคลิปใครสักคนที่ จะมานั่งแกะตัว สิบ ซี เนี่ยนะครับ ผมยังไม่เห็นนะ ก็หวังว่าจะเป็นข้อมูลดีๆครับ ยังไงก็ฝากติดตามช่อง BigBikeOnTheTown เนี่ยนะครับ ว่างๆผมก็จะทำคลิปที่มีสาระแบบนี้ มาให้เพื่อนๆรับชมอีกนะครับ ถ้าชอบก็ฝากไลค์ฝากแชร์ฝาก Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ